เช่นเดียวกับที่นราธิวาสเลยครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งก็มีรายงานจากพื้นที่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มโปร่งขึ้นหลังจากที่ฟ้าครึ้มมาตลอดหลายวันคาดว่าอีกไม่นานระดับน้ำเนี่ยก็น่าจะลดลงเนื่องจากว่าการระบายน้ำเป็นไปได้ด้วยดีชลประทานจังหวัดเองก็เดินเครื่องสูบน้ำลงทะเลได้เต็มกำลังเดี๋ยวเราไปติดตามการรายงานรายละเอียดในพื้นที่กับคุณปพิชญานันท์เทพรักษ์ผู้สื่อข่าวสวทจากนราธิวาสครับสวัสดีครับคุณปพิชญานันท์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านแล้วก็คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ค่ะพามาที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งจากสถานการณ์ที่ฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้มีสถานการณ์เรื่องของน้ำท่วมครอบคลุมทั้งพื้นที่จังหวัดนะคะ 13 อำเภอค่ะ ประชาชนเดือดร้อนกว่า 280,000 คน แนวโน้มสถานการณ์เรื่องของน้ำท่วมนะคะ ก็ดีขึ้นค่ะ ระดับน้ำเริ่มลดลง เนื่องจากว่าตั้งแต่เมื่อช่วงกลางคืนที่ผ่านมานะคะ ฝนหยุดตกแล้วก็ช่วงเช้าวันนี้ท้องฟ้าโปร่งค่ะ แต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าในห้วงนี้ยังอยู่ในห้วงฤดูฝน
ครับ
ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็ขณะที่พื้นที่อำเภอจะแนะอำเภอแว้งนะคะ จะต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ โดยที่อำเภอแว้งนะคะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ได้แจ้งทาง SMS นะคะ ผ่านระบบ Cell Broadcast ในการที่จะแจ้งเตือนภัยขั้นสูงสุดเฝ้าระวังดินโคลนถล่มค่ะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งทางอำเภอก็ได้สั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ได้ติดตามแล้วก็เตรียมอพยพประชาชนไปยังที่ปลอดภัย ส่วนที่อำเภอบาเจาะนะคะ ก็จะเป็น อำเภอแรกๆในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่ได้รับผลกระทบเรื่องของน้ำท่วม เพราะว่ามีฝนตกหนักนะคะ สะสมกว่า 1,500 มิลลิเมตรค่ะ ก็เลยทำให้ในพื้นที่นะคะ ยังมีเรื่องของน้ำท่วม แต่ตอนนี้ก็คือทรงๆนะคะ เพราะว่าฝนไม่ได้ตกเพิ่มเพียงแต่ยังเตรียมที่จะรับน้ำจากอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ
ครับ ครับ
ยังมีพื้นที่ที่วิกฤตนะคะ ในพื้นที่ตำบลปะลุกาสาเมาะตำบลบาเระเหนือ ซึ่งโดยปกติแล้วจะเป็นพื้นที่รับน้ำของอำเภออยู่แล้วค่ะ ทางท่านนายอำเภอก็ได้ดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ก็มีสัญญาณดีนะคะ เพราะว่าภาพรวมอย่างที่บอกไปก็คือไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มค่ะ เมื่อช่วงเย็นวันนี้เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ ทางเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสทางท่านปลัดจังหวัด แล้วก็ทางท่านนายอำเภอบาเจาะค่ะ ได้นั่งรถของรถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยนะคะ จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ตค่ะ ซึ่งนำมาสนับสนุนภารกิจช่วยเหลือน้ำท่วมที่จังหวัดนราธิวาส เพราะว่าเส้นทางนะคะจาก บาเจาะไปต้นไทรอะค่ะซึ่งเป็นเส้นทางหลวงหมายเลข 42 บางจุดมีน้ำท่วมสูงค่ะก็เลยต้องใช้รถบรรทุก ซึ่งปภ.สนับสนุนมาก็นำเรื่องของข้าวกล่องไปแจกจ่ายผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมซึ่งพักอยู่ที่ศูนย์ตาดีกาในพื้นที่ตำบลต้นไทรแล้วก็ยังได้เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง3รายด้วยนะคะ
ครับ
อยู่ในบริเวณน้ำท่วมค่ะผู้ป่วยติดเตียงแต่ว่าที่บ้านเนี่ยยังพักอาศัยได้แล้วก็ประสงค์ที่จะอยู่ที่บ้านก็หน่วยงานราชการทั้งจังหวัดอำเภอก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ไปดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับยังไม่มีพื้นที่ไหนของนาราที่จะอพยพคนออกมาใช่ไหมครับคุณปพิชญานันท์ครับ
มีบางพื้นที่ที่ได้อพยพไปแล้วมีการเปิดศูนย์พักพิงเนี่ย57 แห่งค่ะ
ครับ
ทีนี้ยังไม่มีการรายงานว่ามีเปิดจุดเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
ก็เลยมองว่าอาจจะแต่ละพื้นที่ตอนนี้พอฝนไม่ตกก็เริ่มคลี่คลายแล้วค่ะแล้วก็การสูบระบายน้ำของหน่วยงานชลประทานเครื่องสูบน้ำของเทศบาลแล้วก็ในพื้นที่ต่างๆสามารถทำได้ดีค่ะ
ครับโอเคครับผมขอบคุณคุณปพิชญานันท์เทพรักษ์นะครับผู้สื่อข่าวสวทจากนราธิวาสรายงานมาจากในพื้นที่นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณผู้ดำเนินรายการและคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ